หารส่วนตำบล ห้วยไทรเหนือนะครับห้วยไทรเหนือ เสียงกลองนะครับเสียงกลอง เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคุณหมอ ใจประชาสรรค์ต้อนรับพี่น้องเราผู้สูงวัยผู้สูงอายุของตำบล นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมโนศีลสังวรนะครับก็จะความยินดีและก็เป็นเกียรติกับพี่น้องของพวกเรา ในหมู่บ้านนะครับก็ยังรออีกหลายท่านหลายคนนะครับที่กำลังจะทยอยเดินทางกัน มาถึงวันนี้นะร่วมการแสดงความยินดี เดี๋ยวจะแนะนำนะครับนะประธานชมรมของ นะครับโอกาสนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะท่านนายกเกียรตินะหรือท่านผู้ใหญ่ เดินทางมาร่วมเป็นกิจกรรมของเรา แล้วก็ถือโอกาสเดินทางมาสู่สถานที่ตั้งใจ มากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่พวกเราในวัยหลังเกษียณ เจ้าหน้าที่นะครับได้จัดเตรียมนะครับเรื่องสังฆทานนะครับเรียบร้อยนะครับ ผู้สูงอายุ มีความประสงค์จะเข้าเปลี่ยน ทางเรารับคำสัญญานะครับถ้ามีบารมีอยู่ในกระเป๋านะส่วนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราว่ากันดูจากหลักวัด นะเป็นธรรมเนียมของพระพุทธศาสนาพวกเราก็ถือว่าทำความร่วมบุญก็มี ตู้นะครับนะตู้บริรับบริจาค นะก็ขอบพระคุณนะครับคุณหมอก่อนนะหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบจากท่านนายกเกษมเกิดโตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไทรเหนือนะครับถือโอกาสตอบแทนพระคุณท่านนะ ด้วยการจัดกิจกรรมนะครับเล็กๆนะแต่ด้วย แล้วก็ขอบคุณฝ่ายปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะขอบคุณฝ่ายการศึกษาทุกคนนะครับ เอ่ยนามทีละคนทีละคนคงไม่หมดนะ ดูบ้านน้องครับอย่า เรียนเชิญผู้สูงอายุนะครับของตำบล ห้วยไทรเหนือตามวัตถุประสงค์นะครับท่านเดินทางมานะ บริเวณสถานที่เราก็เข้าไปกราบกันก่อนแล้วค่อยมาทำกิจกรรม นะครับเพราะว่าท่านตั้งอกตั้งใจมาที่วัดท่าไทยกระจับนะก็ เสียงแข็งแกร่งมากอยู่ได้ร้อยตามศรัทธานะถวายสังฆทานร่วมบุญกันได้นะครับก็ตามทรัพย์ตามกำลังใส่กระเป๋ามาเท่าไหร่ก็นะ10 20 บาท30 บาทร่วมด้วยนะทำบุญอาทิตย์ นะ ธีระนะครับวงแดงแก้วเกิด แล้วก็เราก็จะอาศัยครูบาอาจารย์ในพื้นที่ของพวกเรามาร่วมด้วยตำบลอบต.ห้วยเสนอนี่เองตั้งแต่ตำบลพะเลมานะครับประมาณ 8-8 คนด้วยกันนะสามพยายุติ นะฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ฝ่ายการศึกษา ตรงนี้ไม่โดนเลยพ่อ เก่อนเกษียณสร้างตรงนี้ใช้ไว้ประมาณแสนกว่าบาท นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านนายกเกษมเกิดโตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สามพระยาต่อไปท่านจะเป็นผู้กำกับดูแลนะจัดไปนะครับท่านจิระแก้วเกิด ด้วยความเคารพนะครับนะที่ปรึกษานายกนะครับห้วยไทรเหนือและอีกสักท่านนะครับวันนี้มาดูงานศึกษางานแล้วก็ให้กำลังใจนะ โอ้ก่อนอสมไม่ฉีดแล้วชาวบ้านเขาจะฉีดเลยฉีดหมดยังไงนะ
ไม่ชอบอะไรช้า แต่วันนี้ ก็ต้องบอกว่าตั้งตัวไม่ทัน
ครับขอบคุณดังๆครับต้อนรับท่าน นายก
ที่ท่านได้เมตตานะครับให้พวกเราได้มา ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นการพบปะกัน ท่านวุฒิพันธ์กุดนาคท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามพระยาประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลสามพระยาประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลห้วยเสนอ นะครับโดยเฉพาะต้องขอบคุณนะครับทางรพ.สต.ทั้งสองตำบล นะได้ท่านได้ดูแลนะครับก็หมายความว่าท่านก็มีส่วนช่วยดูแลเช่น